สวัสดีค่ะ สุดสัปดาห์นี้ในช่วงวันเสาร์สภาพอากาศยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงวันอาทิตย์ถึงวันอังคารหน้า จะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ปกคลุมลงมานะคะ ส่งผลทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงมีฟ้าผ่า และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ด้วยค่ะโดยใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนได้แก่ภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะโดยฝนที่ตกนั้นจะเกิดจากกระแสลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนส่วนในช่วงตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ไปจนถึงวันอังคารหน้านะคะก็จะมีมวลอากาศเย็นปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะคะจะแผ่ปกคลุมลงมาที่บริเวณภาคอีสานค่ะประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกระดับบนจากเมียนมานะคะซึ่งเป็นกระแสลมเย็นจะเคลื่อนผ่านเข้ามายังพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้ยังมีอากาศร้อนก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมแรงฟ้าผ่าและก็อาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางแห่งโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะหลังฝนตกอุณหภูมิจะลดลงนะคะในขณะที่บริเวณภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งรวมไปถึงคลื่นลมจะแรงขึ้นด้วยนะคะทางด้านฝั่งอ่าวไทยตอนล่างค่ะทะเลจะมีคลื่นสูงตั้งแต่ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ กลับมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะช่วงนี้บริเวณภาคเหนือยังมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะช่วงนี้จะมีฝน 20% ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยระหว่าง 16-37 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-15 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้ามีอากาศร้อนในตอนกลางวันและจะมีฝนประมาณเล็กน้อยนะคะส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะอุณหภูมิระหว่าง 19-36 องศาเซลเซียสส่วนยอดภูช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียส ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลระยะนี้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีฝน 20% ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง 23-37 องศาเซลเซียสนะคะส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลจะมีอุณหภูมิระหว่าง 24-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกตอนบนระยะนี้จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะกับมีฝน 20% ของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 24-36 องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้ระยะนี้ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะและจะมีฝนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงภูเก็ตกระบี่พัทลุงและสงขลาค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสด้านฝั่งอ่าวไทยตอนบนช่วงนี้คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรและในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ